เปิดแล้วคอร์สออนไลน์ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้ง อมตะวิธีในการรู้จักผู้คน เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID Master Ming 6666
นะแม่พอบอกว่าใครพูดเรื่องแฟนเรื่องคู่เรื่องผัวเรื่องเมียหน่อยคุณจักริดจะต้องมาทันทีเลย ผมว่างครับประจำเอ้ย โอเคลัคนาราศีต่อไปนะ ลัคนาราศี สิงห์ <laughs> อ้าวลัคนาต่อไปลัคนาราศีสิงห์ดวงหลังสงกรานต์จะเป็นอย่างไรมาแล้ว ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ คุณเป็นอีกหนึ่งลัคนาที่หลังสงกรานต์ไปแล้วชะตาเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้วสิงห์เนี่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งลัคนาเช่นกันที่ได้รับอานิสงส์จากดาวพฤหัสที่เล็งลัคนา ดาวพฤหัสไปเล็งลัคนาราศีสิงห์โอ้โหตอนนี้ผู้ชมจะทะลุ300แล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับ เป็นอีกหนึ่งลัคนาที่นะครับชะตาชีวิตจะได้รับความสำเร็จ แต่ความสำเร็จคงจะยังไม่ได้แบบว่าย้ายปุ๊บแล้วแม่งดีปั๊บหรอกนะ นะครับ ตอนนี้ดาวยังเดินอยู่ในภพมรณะของชาวสิงห์อยู่แต่เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยขยับย้ายขยับย้าย แล้วสิงห์ก็จะเฟิร์มขึ้นดีขึ้น นะครับแต่ผมย้ำอย่างเดียวนะ สิงห์ดาวพฤหัสเล็งลักษณ์เนี่ยดีก็จริงแต่ดาวเสาร์ก็ยังครองอยู่ในเรือนอรินะครับ สิงห์ยังมีศัตรูไม่น้อยยังมีคนทำให้ยุ่งใจยุ่งยากใจอยู่ไม่น้อย นะครับก็ขอให้สิงห์นะครับพยายามรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีช่วงนี้สิงห์ก็ระมัดระวังสุขภาพหน่อย แต่อย่างไรก็ดีนะเดี๋ยวพอผ่านช่วงสงกรานต์ไปแล้ว ดาวเริ่มขยับดีขึ้นดาวใหญ่ๆก็ขยับเดินทางไปในทิศทางที่ดีสิงห์ก็จะเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่จะได้รับความสำเร็จนะครับอย่างดียิ่งทีเดียว นะครับแล้วผมก็จะขอลงรายละเอียดให้ว่าสิงห์ที่ขยับดีขึ้นตามที่ผมบอกนั้น เป็นสิงห์ที่เกิดในวันอะไรบ้างนะครับแน่นอนที่สุดครับวันที่ติดโผที่จะขยับดีขึ้นจริงๆของชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นก็คือชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เกิดในวันพฤหัสนะครับ ต่อไปก็คือชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต่อไปก็เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เกิดในวันพุธนะครับ และสุดท้ายก็เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เกิดในวันอังคารนะครับ สี่ลัคนานี้ของชาวลัคนาราศีสิงห์ถือว่าชะตาชีวิตเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่างชัดเจน วันอื่นๆที่ผมไม่ได้พูดถึงก็ขยับดีขึ้นนะครับแต่มันก็มีดีกรีที่ลดหลั่นลงมานะครับนี่เราพยากรณ์กันให้แบบถึงกึ๋นเลยนะครับบอกว่าลัคนาไหนดีแล้วก็บอกอีกว่า ลัคนาไหนวันอะไรดีเป็นพิเศษนะครับฉะนั้นถ้าใครได้ฟังไปแล้วนะครับก็ไปดูซิว่าตัวเองเป็นลัคนานั้นแล้วเกิดใน วันที่ผมบอกไปหรือเปล่านะยังไงก็แล้วแต่ลัคนาราศีสิงห์ขยับดีขึ้นแน่นอน ดาวหลายๆดวงนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีอย่างเดียวที่ผมขอติงและเตือนชาวลัคนาราศีสิงห์เอาไว้นะครับตัวเตือนด้วยความรักและความปรารถนาดีจริงๆ ดาวพฤหัสเป็นดาวที่ให้คุณนะครับให้คุณประโยชน์กับชาวลัคนาราศีสิงห์แต่ดาวเสาร์นั้นอย่าลืมนะครับว่ายังคงครองอยู่ในเรือนอริ เรือนอริบางครั้งก็จะหมายถึงเรื่องของ คู่กรณีเก่าๆ ปัญหาจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนี่แหละครับต้องระวังฉะนั้นใครที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้แล้วห่างจากกันไปแล้วพยายามอย่าเอาเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตในทุกๆกรณีนะครับ แล้วก็ดาวเสาร์ตรงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพหน่อยคนลัคนาราศีสิงห์นั้นนะครับเป็นบุคคลที่ทำอะไรจริงจัง นะครับแล้วก็มักจะ ตั้งใจทำอะไรมีความคิดที่แน่วแน่มีเขาเรียกว่ามี ปฏิภาณความคิด ต่างๆมีความตั้งใจในการทำหลายๆสิ่งให้มันสำเร็จจึงอย่าได้ไม่ต้องแปลกใจหรอกคนลัคนาสิงห์เนี่ยไม่ว่าเขาจะไปอยู่ในกิจการงานใดก็ตามมักจะนะครับมักจะต้องทำให้มันสำเร็จอยู่เสมอเมื่อกี้ผมลืมบอกไปอีกวันหนึ่งนะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่จะดีเป็นพิเศษนั่นก็คือวันศุกร์นะครับ นะครับชาวลัคนาราศีสิงห์และเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งซึ่งถ้าไม่บอกก็ถือว่าผมพลาดอย่างแรง นะครับผิดพลาดอย่างแรงจะบอกว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวพฤหัสที่มะเร็งลัคนานั้น มีโอกาสที่คุณจะมีคู่ด้วยนะครับชาวสิงห์คนไหนที่ยังโสดอยู่ถ้าคุณมีคู่คู่จะนำพาซึ่งสิ่งที่ดีในชีวิตมาให้พลิกชีวิตเปลี่ยนชีวิตเลยครับเขาอาจจะไม่ได้มาในลักษณะของเอาเงินเอาทองมาให้โดยตรงแต่เมื่อมาเจอกันแล้วทำให้ชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์เปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับคู่จากตรงนี้ของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยก็คือดาวพฤหัสนะครับมาแบบบุญหนุนนำมาแบบมันเกื้อกันจริงๆแต่ดาวพฤหัสตรงนี้ก็มาจากเรือนมรณะนะถ้าเจอแล้วความรักไปได้แต่ควรจะคบหากันแบบไปไปมามาดีที่สุดถือว่าจะทำให้ความรักนั้นยืนยาวยิ่งขึ้นนะครับแล้วนี่ก็คือชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับกับดวงชะตาหลังสงกรานต์ตรงนี้นะครับถัดจากลัคนาราศีสิงห์นั้นจะเป็นลัคนาราศีอะไรอ้าวนะครับจับฉลากเช่นเคยครับ ชาวลัคนาราศีกัน <laughs> อ้าว นะครับชาวลัคนาราศีกันมาแล้ว ชาวลัคนาราศีกันนะครับคุณนั้นมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน นะชาวลัคนาราศีกันมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนแล้วดาวที่ขยับย้ายตรงนี้ นะครับ กับดวงชะตาหลังสงกรานต์ตรงนี้นั่นก็คือ นะครับดาว พฤหัสที่ขยับย้ายมาแล้วก่อนหน้านี้ ดาวพฤหัสได้ขยับย้ายมาแล้วก่อนหน้านี้ นะครับตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคม ย้ายไปอยู่ในเรือน อริของชาวลัคนาราศี กันนะครับย้ายไปอยู่ในเรือนอริของชาวลัคนาราศีกัน ส่วนดาวเสาร์และดาวราหูนั้นก็ยังคงตีโกนถึงชาวลัคนาราศีกันเหมือนเดิมเขาเรียกตีโกนร่วมธาตุดินนะครับ ชาวลัคนาราศีกันนั้นนะครับถ้าไม่นับดาวพฤหัสที่ไปอยู่ในเรือนอรินะ ดาวหลายๆดวงก็ยังหนุนนำนะครับยังเกื้อหนุนให้ชาวลัคนาราศีกันนั้น มีความนะครับสำเร็จในงานที่เข้าไปเกี่ยวข้องที่เข้าไปทำ แต่ก็ต้องไปเผชิญกับความเหน็ดเหนื่อยและศัตรูค่อนข้างจะมาก ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เหตุผลเพราะว่าทั้งดาวราหูและดาวเสาร์ ต่างก็ตีโกนถึงชาวลัคนาราศีกันดาวสองดวงนี้เป็นดาวบาปพระเคราะห์นะครับ จึงทำให้ชาวลัคนาราศีกันจะทำอะไรจะได้อะไรอาจจะต้องเหนื่อยต้องลงทุนลงแรงหน่อย นะครับแล้วก็จะไม่ได้มาแบบง่ายๆนะครับก็ติง ชาวลัคนาราศีกันเอาไว้แบบนี้ อย่างไรก็ดีครับอย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีกันนั้นพยายามอย่าไปสร้างเงื่อนไขที่ทำให้ตัวเองนั้น ไปอยู่ในวังวนที่จะต้องขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มี power กว่า อันนี้คือของแสลงนะครับของต้องห้ามของชาวลัคนาราศีกันเลย ถ้าคุณเข้าไปเกี่ยวข้องกับบุคคลซึ่งคุณดูแล้วไม่ว่าจะเป็นคุณวุฒิหรือวัยวุฒิสูงกว่าคุณอย่างชัดเจน คุณพยายามรีบเอาตัวเองออกมาเลยครับอย่าไปเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุงนะครับเดี๋ยวปัญหาหรือว่าเรื่องเดือดร้อนจะตามมานะครับคุณจุ๋มมาแล้วนะครับ ฉะนั้นสิ่งจำเป็นตรงนี้ของชาวลัคนาราศีกันถ้าคุณพยายามรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีผมเชื่อว่าปัญหาจุกจิกต่างๆนั้น ก็จะผ่านพ้นไปได้ ทีนี้ผมได้บอกไปแล้วว่าไลฟ์สดอันนี้นั้นนอกจากผมบอกว่าลัคนาอะไรหลังสงกรานต์จะเป็นอย่างไรแล้ว ผมจะมาพูดถึงเรื่องของวันของคนที่เกิดในลัคนานั้นๆว่ามันมีดีกรีดี มากน้อยต่างกันไป ตอนนี้ผู้ชม400แล้วนะครับชาวลัคนาราศีกันนะครับที่จะส่งผลกระทบในด้านลบเป็นพิเศษ นะชาวลัคนาราศีกันที่จะส่งผลกระทบในด้านลบ เป็นพิเศษ นั่นก็คือชาวลัคนาราศีกันที่เกิดในวันพฤหัสนะครับชาวลัคนาราศีกันที่เกิดในวันพฤหัสและชาวลัคนาราศีกันที่เกิดในวันอาทิตย์ ชาวลัคนาราศีกันที่เกิดใน2วันนี้จะได้ผลกระทบในด้านลบเป็นพิเศษ คุณจึงต้องระวังความขัดแย้งให้มาก นะครับจำไว้เลยนะครับอย่าเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุงเด็ดขาดอะไรที่เรายอมได้หยวนได้ให้ยอมไปเลยไม่เช่นนั้นแล้วปัญหามันจะจุกจิกนัวเนียนัวเนียกันไปแบบนี้ ทำให้คุณนั้นไม่แฮปปี้จุกจิกใจและชาวลัคนาราศีกันที่เกิดในวันพฤหัสกับวันอาทิตย์ จะได้รับอานิสงส์ความจุกจิกยุ่งยากตรงนี้เป็นพิเศษนอกจากนั้นแล้วก็ไม่กระทบเท่าไหร่นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะติงและเตือนชาวลัคนาราศีกันเอาไว้ นะ นี่วันนี้คุณจักริดเขาไม่ค่อยสบายตากฝนนะเพื่อนๆส่งกำลังใจให้คุณจักริดหน่อยไม่รู้ตากฝนหรือว่าไปอยู่กับน้องฝนเนี่ย นะ <laughs> นะครับ ชาวลัคนาราศีกันนะครับช่วงหลังสงกรานต์ตรงนี้ใครที่มีคู่มีความรักอยู่คบหาใครอยู่ ขอให้นะ ขอให้พยายามประคับประคอง นะครับประคับประคองนิดนึงในจังหวะที่ดาวมันเดินอยู่ในเรือนอาริมันมักจะมีเรื่องจุกจิกเรื่องยุ่งยุ่ง ในเรื่องความรักเข้ามาให้คุณนั้นทุกข์ใจอยู่เสมอ นะครับพยายามประคับประคองความรักเอาไว้ นะครับผมก็ต้องติงชาวลัคนาราศีกันเอาไว้แบบนี้อ้าวศิษย์หลวงปู่เข็มเขาบอกว่า อย่าเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุงไม้พยุงผิดกฎหมายครับ และจำเป็นต้องมารู้ไหมเนี่ยแม่งเอ้ย อยู่ดีก็อะไรไม้ซีกงัดไม้ซุงไม้พยุงผิดกฎหมายแล้วจะต้องมาบอกเพื่ออะไรเหรอไม่เข้าใจ <laughs> นะครับ นะฉะนั้นนะครับคุณจักริดยังว่างอีกแล้วนะครับ สรุปนะครับสรุปว่า ชาวลัคนาราศีกันนะครับเรื่องงานต่างๆนั้นยังไปได้เรื่องเงินก็ยังไปได้ดีนะ ถึงแม้ว่ารายจ่ายมันจะเยอะผมว่าชาวลัคนาราศีกุมจะต้องไปเสียเงินกับการซ่อมแซมบ้านต่อเติมที่อยู่อาศัยอะไรประมาณนี้แหละครับ นะฮะแต่ว่าภาพรวมๆนั้นก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับวันที่ชาวลัคนาราศีกันที่ต้องระวังว่าเกิดวันไหนผมก็บอกไปแล้ว นะครับก็ไปดูให้ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันที่เกิดในวันพุธในวันพฤหัสและวันอาทิตย์2วันนี้จะได้รับผลกระทบในด้านลบมากเป็นพิเศษนอกจากนั้นแล้วก็ไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่นะครับอ้าวนะครับ ถัดจากลัคนาราศีกันแล้วนะครับก็มาถึงลัคนาราศีต่อไปอ้าวนี่ครับคุณ BY Lucky Number เข้ามาสรุปให้อีกแล้วทำไมเป็นคนจิตใจดีแบบนี้นะครับอ้าวผมค้างหน้าจอไว้ให้นะครับคุณ Lucky Number เข้ามาสรุปให้อีกแล้วนะครับ ต่อไปนะครับลัคนาราศีต่อไปสำหรับดวงชะตาหลังสงกรานต์ตรงนี้จะเป็น
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล